สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับเมื่อคืนนี้ขอโทษด้วยนะครับแนวทางนั้นปิดนะครับพี่เนาะหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆ คืนนี้น่าจะเปิดปกตินะครับถ้าเกิด ข้อมูลผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อคืนนะครับพี่ๆเนาะ เมื่อคืนแนวทางนะครับ แนวทางในรอบดึกหลุดนะครับพี่ไม่มานะครับ ลาวกาชาดเนี่ยผมให้0กับ6ผลที่ออก4 3 7 8 8นะครับเราเน้น63แต่เข้ามา37เนาะหลุดไป ดาวโจนส์ VIP ให้1กับ5ผลที่ออก38039นะครับอันนี้ก็ไม่มา VIP นะครับให้3กับ2ผลที่ออก ปิดนะครับผลที่ออกว่างั้นนะปิดเมื่อคืนนี้หยุดนะครับ ก็ลาวกาชาดกับดาวโจนส์นะครับพี่ๆหลุดนะครับผมเนาะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนแนวทางในค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับท่านใดที่ชื่นชอบเนาะแนวทางในรอบดึกนะครับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ลาวกาชาดนะครับผมให้ไปที่เลข2กับเลข6นะครับ รูดที่2 2 3 2 7 2 8 6 3 6 7 6 8นะครับ3ตัว6 2 3นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ให้เลข9กับเลข5รูดที่5นะครับ50 53 58 90 95 98 3ตัว958ส่วน หุ้นดาวโจนส์นะครับคืนนี้ให้ไปที่เลข9กับเลข4นะครับ รูดที่4 43 47 49นะครับ92 93 93 นะครับ แล้วก็ 97 นะครับผม 3 ตัว 943 นะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางในรอบดึกนะครับ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับเนาะแล้วก็สายวิ่งสายรูดขอให้ปังๆมาเด้งๆนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ